สวัสดีครับสำหรับใครที่รอดู การแปลงไฟไม่ใช่การใส่ชุด CDI ที่สั่งมานะครับมาใส่ DT 100X ตัวนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่า ผมเอามาแล้ว แล้วก็ เนื่องด้วยว่าตัว DT 100X เนี่ย เงื่อนไขมันเยอะก็คือผมยังขาดคาร์บูเรเตอร์เพราะของมันยังไม่มาอยู่จีนอยู่เลย แล้วก็คันสตาร์ทนะครับ พวกเนี้ยคือมันยังขาดของหลายอย่างอยู่ ก็เลย ตัดสินใจเอาไปลองกับ RX 100 ดู เพราะว่าเขาบอกอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าคู่มือติดตั้ง CDI RX 100 แล้วเขาเขียน DT 100X นะครับก็คือใส่กันได้ใช่ไหม ก็เลยว่าเดี๋ยว RX 100 เรามันขี่ได้อยู่นะครับก็เลยเอาไปลองดู ผมก็เอาไปใส่นะครับเอาไปใส่ RX 100 อยากจะบอกนะครับอยากจะบอกสำหรับ คนที่ซื้อมาแล้วนะ คนที่ซื้อมาแล้วอยากจะบอกว่า มันใส่เลยไม่เป๊ะนะกับ RX 100 ของผม 1V1 นะรหัส 1V1 ของผมนะ มันใส่ไม่ได้นะครับมันใส่ไม่ลงเพราะว่าจานไฟตัวเนี้ยจานเพจตัวเนี้ย ของ RX 100 มันเล็กนะครับเล็กกว่าส่วน DT 100 เนี่ยมันพอดีเลยนะเป๊ะๆเลยใส่ได้เลยแต่ RX 100 มันใส่ไม่ได้ฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะผมก็เลยถอดเอานะครับชุดคอยชุดเนี้ยคอยแสงคอยสตาร์ทชุดเนี้ย นะครับเอาไปใส่เพจ RX 100 นะครับใส่จานใส่เพจตัวเนี้ยของ RX 100 นะครับ ใส่เพจตัวนี้นะครับนั่นก็คือข้อหนึ่งสำหรับคนที่จะซื้อมาแล้วเอาไปใส่ RX 100 นะครับตัวนี้มันใหญ่นะมันใหญ่วิธีการก็คงจะต้องทำการดัดแปลงแก้ไขก็คืออาจจะไปบากนะครับอาจจะไปบากจานแต่ว่าเวลาบากต้องระวังรูตรงนี้นะครับรูน็อตนี้ให้ตรงนะครับ นั่นคือปัญหาหนึ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่จะเอาไปใส่ RX 100 นะครับ ทีนี้ ปัญหาที่2นะครับปัญหาที่2ที่ผมเอาไปใส่นะครับพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ก็อย่างที่ผมเคยพูดอยู่เสมอว่ารถเรามันเก่านะครับอายุตั้ง 30-40 ปีกว่าจะมาถึงเราเนี่ย ก็ไม่รู้เขาเปลี่ยนชิ้นงานเปลี่ยนอะไรตัวไหนไปบ้างแล้วและของที่เราได้มา ไม่รู้มันตรงรุ่นตรงอะไรหรือเปล่านั่นก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะอันนั้นก็อย่างผมเองผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันของเดิมติดรถมาหรือเปล่ายังไงแบบไหนนะครับก็ยังไม่ชัดเจน ไม่ใช่ไม่ชัดเจนไม่รู้เลยแหละนะ ก็มันก็จะมีปัญหาอย่างของผมเนี่ยผมเอาไปใส่ RX 100 เนี่ยมันก็จะมีปัญหาที่หัวคอยตรงเนี้ยมันจะไปถูกับแม่เหล็ก มันจะไปถูอยู่เลย ฉะนั้นคนที่จะเอาไปใส่ไม่ว่าจะเป็น DT 100 X หรือว่า RX 100ยังไงคุณก็ต้องแต่งนะครับ มันไม่เป๊ะๆหรอกครับ ก็ต้องแต่งโดยการใช้ลูกหมูนะครับ ใช้ลูกหมูเจียนะครับ เจียแต่งไป อย่าให้มันถูนะครับ อย่าให้มันถูเจียให้สวยๆ ใจเย็นๆนะครับ อย่าทีเดียวนะ ใจเย็นๆค่อยๆแต่งไปนะครับ แล้วก็ใส่ไปเรื่อย ถอดใส่ถอดใส่อยู่นั่นแหละครับ จนกว่ามันจะไม่มีเสียงครูดครูดคลาดคลาดนะครับ วิธีสังเกตก็รอยเนี่ยฮะดูที่รอยเนี่ย ถ้ามันครูดมันจะมีรอยเห็นไหมจะมีรอยเลื่อมๆอยู่ ก็เนี่ยก็คือปัญหาที่ 2 ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปใส่สำหรับคนที่ซื้อมาแล้วนะครับ ส่วนคู่มือเขาก็จะให้มาอย่างนี้นะครับ คู่มือเขาจะให้มาของที่ได้มาก็จะมีกล่องนะฮะมีกล่องมีชุดนี้นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับเขาให้มา ทีนี้ ไอ้คู่มือเนี่ยบางคนก็จะงงๆนะครับ งงๆเอาเป็นว่ามาดูที่ตัวคอยก่อน คอยตัวเนี้ยเขาจะให้มา 2 ตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้คือคอยสตาร์ทนะครับ ตัวนี้คือคอยแสง คอยแสงเขาจะแบ่งเป็นล็อกๆนะฮะคอยแสงเขาจะแบ่งออกเป็น 3 สาย มีอยู่ 3 สาย ออกไป 3 สาย 3 สายที่ออกจากคอยแสงก็จะมีนะครับ ก็จะมีสายสีเหลือง สายสีขาวคาดเหลืองนี่ แล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็สีเขียวคาดขาวนะครับ เขาจะออกมาอยู่ 3 เส้นนะครับ 3 เส้นนะครับ อย่าดูสีชมพูผมนะ เขาออกมา 3 เส้นนะครับ สีเหลือง สีเหลืองไอ้สีขาวคาดเหลือง แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีเขียวคาดขาวนะสามเส้นนะครับ ตามคู่มือนะครับ สี เอาสีไหนก่อนดี เอาสีเขียวคาดขาวแล้วกันนะครับ เขียวคาดขาวไม่ต้องไปใส่อะไรครับ ไม่ต้องไปผูกตรงไหนเลย ปล่อยลอยเลยนะครับ ทิ้งนะครับ ทีนี้สีขาวคาดเหลืองนะครับ สีขาวคาดเหลืองเนี่ย สีขาวคาดเหลืองเนี่ย มันจะเป็นไฟ ที่เป็นไฟส่องสว่าง เขาแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกนะ ส่องสว่างใช่ไหมส่องสว่างมันก็จะคือไฟหน้าและก็ไฟท้ายนะครับ ส่องสว่างนะ ส่องสว่างก็คือตัวเนี้ยเอาขึ้นไปเลย เอาขึ้นไปใช้ไฟหน้านะครับ ไปเข้าสวิตช์ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นของ Yamaha RX 100หรือว่า DT 100สายไฟชุดเดิมเขาจะมีตัว overload อยู่นะครับ ตัวเนี้ยเพื่อที่จะตัดกระแสไฟไม่ให้เกินนะครับ ไม่เกินถ้าไฟมันมาเยอะมาแรงเราวิ่งเร็วๆเนี่ยรอบมันจัดขึ้นเนี่ยไฟมันก็จะมาเยอะพอมาเยอะตัวนี้ overload เนี่ยจะล็อกไฟไว้ปรับกระแสไฟไม่ให้เกินนะครับ ถ้าไฟมันไม่ถ้า overload เราเสียหรือไม่มีเนี่ยไฟหน้าไฟท้ายเราจะขาดนะครับนั่นคือสายสีเหลืองนะสีเหลืองหรือสีขาวคาดเหลืองนี่แหละครับเนี่ยสีขาวคาดเหลืองนี่นะฮะเอาเข้าไฟหน้าไฟท้ายนะครับ เข้าสวิตช์แฮนด์นะครับ ต่อไปก็ง่ายๆก่อนตัวหนึ่งลอยๆอยู่สายอะไรลอยๆสีน้ำเงินใช่ไหมครับมันไม่ได้มาจากไหนนะ <coughs> สายสีน้ำเงินเนี่ยสายสีน้ำเงินคือไฟเกียร์ว่างนะครับ ไฟเกียร์ว่างอ่ะ สายที่ 2ที่ออกจากตัว คอยแสงนะครับ ก็คือสีเขียวนะครับ สีเขียวเนี่ย เขาเห็นไหมเขาบอกเอาเข้าแผงชาร์จ สีเขียวนี่คือไฟชาร์จนะครับ ไฟที่เอาไปชาร์จเข้าแผงชาร์จนะครับ เอาไปเข้าแผงชาร์จ ถ้าเป็นแผงชาร์จของ Honda ก็จะเป็นสีขาวคาดแดงนะครับ คือไฟชาร์จพูดง่ายๆ ภาษาบ้านๆช่างบ้านๆเข้าใจคือไฟชาร์จ เอาไปชาร์จนะครับ เอาไปชาร์จ ไฟชาร์จนะครับ สีเขียว แล้วก็มาดูสีอื่นก็คือสีดำคาดแดง สีแดงคาดดำนะครับดำคาดแดง สีแดงคาดดำตัวนี้มันจะออกจาก นี่ครับ มันจะออกจากคอยสตาร์ท มีสีแดงคาดดำสีดำคาดแดงเห็นไหมคอยสตาร์ทเขาจะมี 2 จุดตรงนี้ เขาจะเอาไฟออกจากตรงนี้ 2 เส้นแดงคาดดำกับดำคาดแดงเอาไปไหน เอาไปเข้ากล่องครับ เข้ากล่อง CDI เนี่ยคู่นี้ของเขาจะมีแดงคาดดำดำคาดแดงอยู่ นี่เห็นไหมนี่เอามาเข้าตรงนี้นะครับ จับดูให้ถูกคู่นะครับ แดงคาดดำดำคาดแดงมันจะออกจากตรงนี้นะครับ ฉะนั้นสายไฟที่ขึ้นมาจาก ตัวมัดไฟข้างล่างเนี่ยครบหมดแล้วนะครับ ครบหมดแล้วนะครับ ครบหมดแล้วก็มีเนี่ย แดงคาดดำดำคาดแดงน้ำเงินนี่ก็ไฟเกียร์ว่างนะครับ เขียวคาดขาวนี่ก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องทำอะไร เขียวแก่นี่ก็เอาไปเข้าแผงชาร์จนะครับ ส่วนขาวคาดเหลืองนี่ก็คือเอาไปเข้าไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ตรงนี้จบไปนะครับทีนี้ไอ้นี้แดงคาดดำดำคาดแดงนะครับ เอามาจากเอาไปเข้ากับ มัดข้าวต้มข้างล่างถูกไหม ทีนี้ก็สีเหลือง ไอ้ดำคาดเหลืองดีกว่านะดำคาดเหลืองดำคาดเหลืองนี่เอาลงกราวนะครับ ลงกราวผูกให้แน่นนะครับ ตัวนี้ผูกให้แน่นลงกราวนะครับ แล้วก็สีขาวไอ้ดำคาดขาว ตัวนี้เอาเข้าคอยหัวเทียนนะครับ เอาเข้าคอยหัวเทียน เอาเข้าคอยหัวเทียน ส่วนสีดำนี่ก็คือเข้าสวิตช์กุญแจนะครับ ตามนี้เลยเห็นไหม ตามนี้เลย ดำคาด ดำคาดขาวเอาเข้าคอยนะครับ ออกมาจากกล่อง CDI นะ ออกมาจากตรงนี้นะ เอาเข้า คอยหัวเทียนนะครับดำออกมาจากกล่อง CDI ก็สีดำก็เอาไปเข้าสวิตช์กุญแจนะครับ นะครบทุกสายทุกสีแล้วนะครับ ก็ ใครที่ซื้อมาแล้วก็เอาตามนี้ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหลังนอกจากที่บอกว่าเพจนี้มันใหญ่นะครับ ปัญหาต่อไปอีกปัญหาหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ แต่มันเป็นเรื่องกระบวนการและวิธีการแล้ว ทีนี้ผมอยากให้อย่าเพิ่งใส่ลิ่มล็อก เห็นไหม อย่าเพิ่งใส่ลิ่มล็อกเมื่อใส่เข้าไปเนี่ยใส่ให้ตรงนะครับ ใส่ให้ตรง ใส่ให้ตรงลิ่มมันนี่แหละ แต่อย่าเพิ่งใส่ลิ่มล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองใช้ดูลองสตาร์ทดู สตาร์ทติดเร่งขึ้นอย่าดีใจนะครับ มันเป็นปกตินะครับ เพราะผมใส่สตาร์ทติดง่ายนะครับ เร่งขึ้นรถเปล่าวิ่งเร่งดีมากเลยแง่นแง่นแง่นเลยเร่งดีมากติดมือเลย แต่พอเอาไปวิ่งมันตื้อ มันตื้อคงเข้าใจนะครับคำว่าตื้อก็คือมันไม่ไหลมันลากไม่ได้ครับมันลากเกียร์ไม่ได้มันตื้อใช่ไหม ผมก็ครั้งเดียวผมไม่ประทับใจ ผมล็อกเลยนะผมใส่เข้าไปล็อกเลยแล้วผมก็ไปลองดูมันไม่ผ่านผมก็เลยไม่เอาดีกว่ากลับไปใช้ coil spinner รูปแบบเดิมที่เราถนัดดีกว่าผมก็เลยถอดออกนะครับแต่ที่ผมจะบอกก็คือสำหรับท่านที่ซื้อมาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งใส่ลิ่มล็อกนะครับให้ลองขยับจานหน่อยครับถอดเข้าถอดออกอยู่นั่นแหละครับลองจนกว่าจะได้ลองขยับจาน ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกามันก็จะได้ไฟแก่นะครับค่อยๆหมุนไปทีละนิด พ้น แล้วก็ ถ้าเราตามเข็มนาฬิกานะครับตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้ไฟจะอ่อนนะครับจะได้ไฟอ่อน นะครับจะได้ไฟอ่อนฉะนั้นถ้าใส่อย่าเพิ่งใส่ลิ่มนะครับลองขยับแม่เหล็กดูก่อนนะครับ ผมแนะนำให้ขยับแม่เหล็กดีกว่าไปเจาะรูเพจนะครับ แนะนำให้ขยับแม่เหล็กลองดูนะครับผมไม่ได้ลองนะครับผมก็ล็อกทีเดียวเลยแล้วก็ไม่ถูกใจผมก็หยุดนะครับส่วนคนที่ซื้อมาแล้วท่านใดที่ซื้อมาแล้วก็ลองขยับแม่เหล็กดูนะครับเผื่อได้องศาที่มันดีกว่าแล้วก็มันจะวิ่งได้ผมเชื่อว่าของเขา ต้องผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับเขาต้องผ่านการทดสอบมาแล้วเขาต้องลองมาแล้วนะครับมันใช้ได้นะครับมันต้องใช้ได้เขาถึงทำออกมาขายใช่ไหมฮะฉะนั้นมันก็ต้องเข้าใจว่าตัวอุปกรณ์ที่เรามีมันตรงรุ่นหรือเปล่ารถเราสภาพเป็นยังไงนะครับเราต้องทำใจตรงนี้ด้วยแล้วเราก็ค่อยๆแก้ปัญหาตรงนี้ไปนะครับส่วน คนที่ไม่มีเครื่องมือจริงๆเนี่ยก็จะลำบากหน่อยนะครับเพราะมันถอดเข้าถอดออกหลายทีถอดเข้าถอดออกอยู่หลายทีมากๆกว่าจะได้จังหวะมันกว่าจะถูกต้องของมันนะครับ ก็คงต้องมีบล็อกลมนะครับต้องมีบล็อกลมต้องมีตัวดูดแม่เหล็กนะครับ มันมีอุปกรณ์เครื่องมือหลายอย่างนะครับถ้าจะเอาไปให้ช่างทำที่ร้านเป๊ะๆเลยเนี่ย คือที่ร้านเขาทำเลยถ้าเขาไม่มามุ่งอยู่กับรถเราเนี่ย ก็คงจะยากงั้นอยากให้ทำเองนะครับหรือว่าหาช่าง ที่บ้านๆนะครับหรือว่าเครื่องคนที่เขามีเครื่องมือครบๆนะครับค่อยๆทำไปครับ ค่อยๆทำไปจนกว่าจะได้ ตามที่เราต้องการนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือรถเรามันเก่าแล้วอายุตั้ง 30-40 ปีจะให้มัน แวดๆเหมือนรถรุ่นใหม่ๆมันก็คงจะยากหน่อยนะครับอีกอย่างมันเป็นรถแปลงนะครับเราแปลงอะไหล่มันนะครับมันก็เอาแค่พอขี่ได้หนุกๆสนุกสนานแล้วก็ได้มีความสุขกับมันดีกว่านะครับแต่ถ้าว่า ตรงนี้ผมหยุดนะผมหยุดที่ จะไปต่อนะครับผมจะเลือกใช้ในรูปแบบของ coil spinner แล้วก็ใช้ single coil เหมือน RX 100นะครับเพราะว่า DT 100X องศาจุดระเบิดมันอยู่ใกล้เคียงกับ RX 100นะครับมันอยู่ใกล้เคียงกับ RX 100ผมจะใช้ step นั้นส่วนเทนที่หรือว่าท่านใดที่ทำ RX 100อยู่แล้วแล้วก็ ยังไม่ smooth เท่าที่เป็นผมของผมให้ถ้า 100% ผมให้ 80 นะสำหรับความ smooth ของ RX 100ที่มันวิ่งแล้วมันไม่ตื้อนะมันก็ได้แค่นั้นแหละผมให้สัก 80% แล้วกันสำหรับท่านใดที่ยังตื้อๆอยู่ ก็ใต้คอมเมนต์ครับผมจะได้เล่าสู่ฟังว่าทำยังไงขยับตรงไหนแบบไหนยังไงบ้างนะครับหรือว่าผมอาจจะทำคลิปให้ดูนะครับเพราะผมถ้าถอดทีนึงแล้วเหมือนเมื่อวานเนี่ยผมถอดทำคลิปวิดีโอแล้วเนี่ย ผมปล้ำอยู่อีก จนถึงเมื่อเช้าเนี่ย ผมทำกว่าจะได้เหมือนเดิมนะเพราะมันนิดเดียวเองครับนิดเดียวเองก็จะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะสอบถามมามีปัญหาตรงไหนก็ถามมานะยินดีรับฟังทุกความคิดเห็น ยินดีตอบทุกคำถามขอบคุณที่รับชมและยังติดตามอยู่ครับ สวัสดีครับ